ชื่ออดุลครับ อาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปี ตื่นเช้าก็ไปทำงาน ตอนเย็นก็กลับบ้าน ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย ตอนแรกก็ แน่นท้องอึดอัด เวลากินข้าวเนี่ยยังไม่อิ่ม แต่ท้องอ่ะมันจะแน่น รู้สึกเหมือนกับเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ ซื้อยาตามร้านขายยามากินก็ไม่หาย เจ็บชายโครงด้านขวาแน่นท้องเจ็บชายโครง แล้วอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย ไปทำงานแบบ ไม่อยากจะทำอ่ะ ตอนเป็นวัยรุ่นอ่ะ ก็ดื่มหนัก เกือบเกือบติดแหละ คือได้กินแบบอยากกิน <laughs> อายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปี กินประมาณ ถึง สามสิบมั้งเกือบสามสิบปีมั้งเลิก ก็เพราะว่าปวดท้อง คือมันปวดเหมือนจะ ไส้จะขาดเหมือนอะไรเลยอ่ะ ก็เลยต้องเลิกเหล้า คือเราจะเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย ทำงานแบบไม่ได้เต็มที่อ่ะ ไปทำงานก็ทำแป๊บๆหนึ่งไปขับรถหน่อยวิ่งหน่อยก็รู้สึกเหนื่อยอ่ะ รู้สึกหิว หิวข้าว พอมากินแล้วมันก็กินไม่ได้มันแน่น ก็เป็นปัญหามากเลยครับ ลำบากมากเลย เพราะว่าเราทำงานไม่ได้ไม่มีเรี่ยวมีแรง กลัวว่าจะเป็นตับแข็ง พอดีแฟนแนะนำให้กินเนี่ยกล่องเนี้ย D-Liverean เนี่ย ก็รู้สึกดีขึ้น หายเหนื่อย หายอ่อนเพลีย จากปกติเคยกินข้าวไม่อิ่มไป ประมาณสักเจ็ดวันหรือ หรือเกือบเกือบสิบวันอ่ะ อาการแน่นท้องอึดอัดแน่นท้องเนี่ยหาย ก็เลยคิดว่า เออ มันก็มีผลทำให้เรา แบบสบายตัวขึ้นอ่ะ ไม่เหนื่อยง่ายไม่อ่อนเพลีย ทำงานก็ได้เต็มที่อ่ะ ที่กล้ากินอ่ะ เพราะว่าแฟนอ่ะ บอกว่าเห็นในเพจมีอย.แล้วก็ มีผลลัพธ์ผลดีต่อร่างกาย รีวิวมันเยอะก็เลยลองทานดู ก็ ดีจริงๆครับ ตอนนี้จากที่เคยแน่นท้องอึดอัดแน่นท้องเจ็บชายโครงอ่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วหายแล้วครับ